สวัสดีครับ FC เตรียมลวกเท้าปุ้ยแล้ว FC
<laughs> สวัสดีค่ะ
เอากระมังมาก่อน
<laughs>
เอากระมังน้อยๆไปไหนล่ะเธอ
ฮะ
กระมังน้อยๆอ่ะ เธอจะแช่ใส่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่เจอละ
อ๋อ
เอาระวังมันยวบเด้มันห้อนหัน
เอาเย็นใส่ก่อนเนาะ
เออ
ลองดูทีละหน่อยก่อน อันนี้คือสมุนไพร เดี๋ยวลองว่ามันนี่ไหมเราค่อยเพิ่ม สมุนไพรที่พ่อ เอามาให้ใช่ไหม
ใช่
พ่อบอกว่าคืออะไรอ่ะ
เป็นสมุนไพรสำหรับไว้แช่เท้าเขาบอก
อันนี้ใส่เหรอ
เอาใส่เลย สอง เอออันหนึ่งดีกว่า
อันนี้ก่อน
อ่า <laughs>
จริงเหรอ
อ่า
มันชื่อว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้พ่อไม่ได้บอกว่าเป็นสมุนไพร
เอางั้นไปลองดูว่ามันโอเคยัง
อืม
รักเธอมานานเท่าไรได้ไหม
โอ้ ลวกเลยเนี่ย
ฮะเดี๋ยวลองแช่ดูก่อน
<laughs> มันลวก
มือเรากับเท้ามันหนาต่างกัน ใส่ดูก่อนใส่ดูก่อน ใส่ดูก่อน
ดีเนอะ
โอ้สองข้างเลยก็ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขออภัย FC ที่ถ่ายขาเนาะ ขออภัยนะครับเอาลองดู
อู้นั่น <laughs> เขาโปก
ร้อนนะ
ไปไงนี่
เอาละ เดี๋ยวได้กินเท้า ลวกเพราะทีละหน่อยทีละหน่อยจะใส่เยอะ โอเคยัง
น้ำร้อนได้พูด
มี FC ท่านหนึ่งท่านส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูว่า
อืมอืม
มีชาวต่างชาติท่านหนึ่ง แช่เย็นจะบำบัดได้ทุกอย่างแช่น้ำแข็งนอนแช่น้ำแข็งในถังนอนในอะไรนั่นนะ
ฮะ อู้
เจ็บปวดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยหายหมดเลยแกบอก ในคลิปนะดูอยู่เมื่อวานท่านตอนเย็นท่านส่งมาดู ก็โอเคนะ
อ๋อที่ว่าเขา ใส่น้ำแข็งใส่แล้วเขาไปแช่นะ
เอ อนั่นแหละ
โอ้
เอาไหมล่ะหนาวๆแบบนี้ <laughs> อ่านเห็นไหมเอาแช่เดี๋ยวน้ำอุ่นเดี๋ยวน้ำจะเย็นเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวไปตรงนู้นเอาไปตรงนู้นเขาว่าจะเอาอันนี้ครอบเพราะแม่บอกว่าให้
ตรงไหน ฮะ
คุมไว้เหมือนเราอยู่ไฟอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
เอางั้น
อ่ะ
ย้าย
ยกไว้ตรงนู้น อืม ช่วย
แป๊บเดียวก็ ง่อยซะแล้วเมียเรา โธ่ไม่น่าเลยเห็นกันอยู่ละลัดโอ
อืม้ เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
<laughs> เจ็บขาซะแล้วนะยังพูดไม่เสร็จ
นู่นระวังของคุณไหมนะ
โอ้ ไม่ไหม้หรอกของแบบไม่ไหม้
ไม่ไหมอะ
ระหว่างนี้ผมก็ อุ่นแกงใส่น้ำเพิ่มแล้วก็อุ่นแกงคั่วอยู่นะ FC นี่ดำ <laughs> ได้ไหมได้ไหม
โอ้ประมาณนี้แหละ
ได้ไหม
<laughs> ลวกของเจ้าของ
ทำแบบนั้นเหรอทำแบบอบเหรอ
ใช่
อันนี้คือแม่บอกมาใช่ไหม
ใช่
โอ้เอาลองดูหลายๆวิธีนะทุกท่านนะเพราะว่า
อบไว้
มัน จะด้านใดด้านหนึ่งเราก็ นั่นแหละนะครับรักษาดู
อืม
ผมไว้อย่างนี้ก็ ประมาณ8 วันนะครับ
ฮะ
ห้ามลุกไปไหน
<laughs>
<laughs> ห้ามลุกไปไหน8
ปึ๊ก
วัน
เออ
รู้สึกดีไหม
รู้สึกดีจังเลย
เราปกติเราก็ สมมุติว่าเราแบบคนปกติเราก็น่าจะอุ่นได้อยู่นะทำได้อยู่นะพูดถึงเนาะ เพราะว่ามันยังไงอะ มันดีต่อสุขภาพไงเรื่องของเรื่องฮะใช่ไหม นะครับตอนนี้เราก็มาดูการสปา เท้าของคุณปุ้ยเอายังไง
จ้า
ครับผมเดี๋ยวผมไป
จ้า
เดี๋ยวเอ็ดปุ้ยไปนะทุกท่านสปาคุณปุ้ย
ไม่น่าที่เห็นในคลิปในอะไรที่เขาแบบ
ไปขายของก่อน
ไปแช่เท้าแช่น้ำอุ่นอาบน้ำอุ่นแช่น้ำเย็นอาบน้ำเย็น มันแล้วแต่เคล็ดลับของแต่ละคนเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปก่อนเด้อ
เนี่ยมันดูดตรงส้นนะแบบดุบดุบดุบ
อธิบายความรู้สึกให้ FC ได้ฟัง ถ้าไม่พอเดี๋ยวต้มน้ำร้อนเพิ่มอีก
<laughs> เออ มันดูดอ่ะมันดูดดุบดุบดุบ
เอายายแกแวะคุยกับแม่อยู่
อืม
<laughs> แกยังไม่ไปเดี๋ยวค่อยเดินไป มันต่อตุ๊บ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 ไหม
ใช่ ตรงส้นเรามันเจ็บอันนี้อยู่แล้วไงพอมาเจอความ
แล้วความร้อน
มันคลาย
มันทำให้ผ่อนคลายใช่ไหม
ใช่ เออ คุณก็ลองมั่งนะเพราะว่าเดินมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ มาผ่อนคลายเท้ามั่ง เราไม่เคยแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เคยทำไงเรามองข้ามวิธีธรรมชาติไป บางทีอ่ะ บางอย่างถ้าเราทำประจำทำเป็นประจำมันก็เป็นการรักษา ร่างกายเราได้ด้วยนะพูดถึงอ่ะถ้าเราปฏิบัติตัวได้แบบ เรื่อยๆนะ
อ่า
ตัวนี้ยายเดินไปนู่นแล้ว
ยายอ๋อยายไปแล้ว
ดูเจ้าไปสักพักหนึ่งนะครับ FC หรือบายบายก่อนฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนถ้างั้นก็ขอแช่เนาะ
อ่ะอ่ะ จ้ะ
สรุปความรู้สึกโอเคไหม
โอเคโอเคเลย
ดี
ใช่ทำหลายๆแบบ แต่ว่าดีอ่ะดีดีตอนนี้คือดี
เยี่ยมไหม
<laughs> เยี่ยม
ใครป่วยแล้วเยี่ยมอ่ะ
เขาเนี่ยป่วย
เอาละ เขาไม่ป่วยหรอกเขาเรียกว่าได้รับ ปัญหาเล็กน้อย ก็ขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกๆท่านนะครับ ที่แนะนำวิธีมา แล้วก็ขอบคุณจริงๆนะฮะคลิปนี้ก็เป็นวิธีที่พ่อกับแม่แนะนำมาอีกนะครับ แล้วก็
ใช่
หวังว่า น่าจะได้ผลนะครับทำทุกวี่ทุกวันนะครับ น่าจะมีประโยชน์ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ